สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Militaty Weapons อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับมาทำความรู้จักกับรถถัง VT4 นะครับหรือ MBT 3000 นั่นเองนะครับ ซึ่งรถถังรุ่น VT4 เนี่ยนะครับก็เป็นรถถังหลักยุคที่ 3 ของจีนนะครับที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Norinco เป็นรุ่นสำหรับส่งออกต่างประเทศ เป็นรถถังที่ต่อยอดมาจาก MBT 2000 หรือว่า VT1 นั่นเองนะครับ และถือว่าเป็นรถถังรุ่นใหม่ครับที่มีความทันสมัยที่สุดในตระกูล Type 92 นะครับ VT4 หรือว่า MBT 3000 เนี่ยนะครับจัดเป็นรถถังแบบรถถังหลักนะครับ ซึ่งเป็นรถถังสัญชาติจีนนะครับ แล้วก็ได้มีการเข้าใช้งานประจำการเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการใช้งานอยู่ ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ประเทศผู้ใช้งานเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยประเทศไทยนะครับไนจีเรีย และก็กองทัพปากีสถานนะครับที่ได้ทำการสั่งซื้อนะครับ ซึ่งเจ้าตัว VT4 เนี่ยนะครับน้ำหนักของมันเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 52 ตัน ความยาวอยู่ที่ 10.10 เมตร ความกว้างอยู่ที่ 3.40 เมตร ความสูงอยู่ที่ 2.30 เมตร ลูกเรือเนี่ยนะครับหรือว่าทหารประจำรถเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 นายนะครับ ก็ได้แก่ผู้บังคับพลขับ แล้วก็นายปืนนะครับ ซึ่งชนิดเกราะเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบ Explosive Erectile Armor หรือว่า ERA ก็ถือว่าเป็นเกราะที่มีประสิทธิภาพนะครับ สามารถป้องกันแรงระเบิดได้นะครับ ถ้าถามว่าถ้าเจอเจวลินจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ แอดก็ไม่ขอตอบแล้วกันนะครับ ก็ถ้า T90 ไม่เหลือก็คิดว่า VT4 ก็น่าจะไม่เหลือเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอาวุธหลักของเจ้าตัว VT4 เนี่ยนะครับ มากับปืนใหญ่ ปืนหลักขนาด 125 มิลลิเมตรเลยนะครับ ลำท่อไร้เกลียวนะครับ ก็เป็นปืนใหญ่ที่ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่และก็มีประสิทธิภาพนะครับ อาวุธรองลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปืนกลต่อสู้อากาศยานขนาด 12.7 มม จำนวน 1 แท่นยิง และก็ปืน 7.62 อีกจำนวน 1 กระบอกนะครับ ก็เจ้าตัวปืนต่อสู้อากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตรเนี่ยนะครับ ก็สามารถยิงได้มีรีโมทบังคับใช้ในตัวรถเลยนะครับ ไม่ต้องโผล่หัวออกมายิงแต่อย่างใดนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด 1,200 แรงม้า 895 กิโลวัตต์นะครับ กำลังหรือว่าน้ำหนักเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 25 แรงม้าต่อตันนะครับ พิสัยการปฏิบัติการเนี่ยจะอยู่ที่ 500 กิโลเมตรนะครับ หรือว่า 310 ไมล์ ความเร็วนะครับในการปฏิบัติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการสั่งซื้อนะครับรถถังรุ่น VT4 มาประจำการนะครับจำนวน 28 คัน ซึ่งส่งมอบในเดือนตุลาคมปี พ.ศ. 2560 นะครับ งบประมาณมูลค่ากว่า 46,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ยังรวมถึงการจัดหายานพาหนะทหารอีก 153 คันในเดือนเมษายน 2560 ด้วย กองทัพบกนะครับก็ได้สั่งรถถังแบบ VT4 จาก China North Industrial Corporation Origo มูลค่ากว่า 1,800 ล้านบาท ซึ่งก็ได้รับเมื่อต้นปี 2562 ที่ผ่านมานะครับ รถถังรุ่นนี้นะครับก็มีการ ควบคุมแล้วก็การสั่งการเนี่ยแบบระบบดิจิตอลนะครับ มีการสื่อสารแบบดิจิตอลระหว่างผู้บังคับบัญชาแล้วก็ ผู้บังคับรถนะครับ ซึ่งระบบป้องกันของรถถังเจ้าตัว VT4 เนี่ยนะครับก็มีเกราะที่แบบดีนะครับแบบ Explosive แล้วก็ป้อมปืนเนี่ยมีลักษณะทำมุมกับวิถีกระสุน และตัวรถเนี่ยนะครับมีเกราะด้านข้างนะครับบริเวณตีนตะขาบอีกด้วยนะครับ รถถังยังติดระบบแบบ Active Protection System แบบ GL5 นะครับระบบยิงระเบิดป้องกันตัวเองนะครับและอุปกรณ์เลเซอร์เตือนภัย รถถังนะครับก็ยังมีระบบการยืนยันตัวตนของการเป็นพันธมิตรหรือศัตรูนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะได้เห็นแล้วนะครับว่าท่านผู้ชมก็อาจจะได้เห็นแล้วนะครับที่มีการรบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับแล้วก็มีคลิปออกมาที่ทาง รัสเซียเนี่ยขับรถถังเข้าไปยิงทหารยูเครนเนี่ยในระยะเผาขนเนี่ยเนื่องจากว่าสับสนครับไม่ทราบว่าพวกตัวเองนะครับแล้วก็คิดว่า ทางกองทัพของยูเครนเนี่ยนะครับได้ทำการไปยึดรถถังรัสเซียได้นะครับแล้วก็มีความเข้าใจผิดกันถึงแม้ว่าจะมีอักษรตัว Z ก็ตามนะครับแต่ทางยูเครนเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไรจึงทำการปล่อยเข้ามาทางรัสเซียเนี่ยนะครับขับรถถังเข้ามาแล้วก็จ่อยิงในระยะเผาขนเลยนะครับก็เสียชีวิตก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่รถถัง VT4 เนี่ยนะครับก็มีระบบในการเตือนภัยนะครับแล้วก็ระบบในการยืนยันตัวตนเพื่อให้ทราบว่าเราเป็นพันธมิตรนะครับหรือว่าศัตรูนะครับแล้วก็ยังมีการป้องกันอาวุธชีวภาพได้ด้วยนะครับระบบป้องกันการระเบิดระบบดับเพลิงนะครับแล้วก็ระบบเครื่องปรับอากาศครับท่านผู้ชม VT4 เนี่ยรู้สึกว่าทหารม้าเนี่ยจะชอบมากเป็นพิเศษครับเนื่องจากว่าเวลาไปฝึกซ้อมรบเนี่ยไม่ร้อนนะครับเนื่องจากว่ามีระบบปรับอากาศนั่นเองอันนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับรู้สึกว่ามันทันสมัยมากๆนะครับ VT4 เนี่ยนะครับก็มีปืนใหญ่นะครับแบบ Small Post ขนาดลำกล้อง 125 มิลลิเมตรซึ่งสามารถยิงกระสุนแบบ APF SDS แล้วก็แบบ HESS และ HEAT แล้วก็อีกสุดท้ายนะครับก็คือกระสุนแบบ HE นะครับซึ่งยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีนอกจากนี้นะครับก็ยังมีป้อมปืนซึ่งควบคุมภายในนะครับ ก็จะเป็นป้อมปืนขนาด 12.7 มิลลิเมตรที่ได้แจ้งไปนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นรถถังที่มีประสิทธิภาพนะครับยังมีกล้องวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์การมองเห็นรอบทิศทางและระบบกล้องถ่ายภาพความร้อนรุ่นที่3นะครับก็ถือว่าเป็นรถถังที่มีประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็คือศักยภาพของมันนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็นำมาเป็นข้อมูลข่าวสารให้กับท่านผู้ชมได้รับชมได้รับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ